สวัสดีครับผมกบนาครับ หลายคนครับให้ผมตามความฝันของลุงบุญมา ลุงบุญมาครับเพิ่นฝัน ผมก็จำตัวเลขได้นะ แต่ว่าผมจำบ่ได้ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับหลานชายเพิ่นหรือเปล่าที่ว่าขับรถ หรือว่าคนตายเต็มบ้านนี่แหละ แล้วเลขที่บ้านของลุงบุญมาครับ คือเลข266 ที่เพิ่นฝันนะ266 ครับ คือเลขที่บ้าน เลขมันออก 662 ครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าถามว่าฝันแม่นไหม ผมตอบได้คำนี้ว่าฝันแม่นมาก แต่ไม่ตรงงวดแค่นั้นเอง คือหลายคนนะครับเนาะแค่ เอ้า งวดที่ผ่านมาบ่เห็นถือแล้วว่างวดนี้คือขึ้นตัวเลขให้เบิ่งแท้ คือความฝันเนาะครับเนาะ เราไม่รู้ได้ครับว่ามันจะออกงวดนี้หรือออกงวดก่อน ซึ่งแต่ละคนที่ว่าผมนำความฝันมาเล่าเนี่ย มันมีที่ไปที่มาครับ แล้วก็แกก็ฝันได้จริงๆ แค่มันไม่ตรงงวด ถ้าถามว่าแกถูกเลขถูกหวยไหม แกก็ถูกครับ แกเป็นคนที่ว่าชอบซื้อเลขอยู่แล้ว แต่ว่าแกอาจจะไม่ซื้อเยอะเท่าไหร่ มันเป็นความฝัน แล้วแกก็ซื้อตามความฝันของแก งวดนี้ครับ ลุงบุญมาแกฝันล่าสุด แกฝันว่าคนตายเต็มบ้านเลยครับ คนตายน่ะ <coughs> มีแค่คนเดียว แต่ที่ว่าเต็มบ้านน่ะ ก็คือคนมาเฝ้าคนตาย อันนี้คือเป็นคำพูดของลุงบุญมานะ คนตายเต็มบ้านเลย ผมก็ฟังให้มา คนตายเต็มบ้าน หรือว่าคนตายหลายบ่ ไม่ใช่ครับ ลุงบุญมาน่ะ แกอธิบายว่า คนตายเต็มบ้านเลยกบนา คนตายน่ะ มีอยู่หนึ่งคน แต่ว่าเต็มบ้านน่ะ คือคนมาเฝ้าคนตาย นี่คือเป็นคำพูดของลุงบุญมาบางทีก็สับสนแน่นอนระหว่างถ้าหากว่าคนตายเต็มบ้านก็ต้องมีคนตายหลายคน ประมาณนั้นครับ แกฝันไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ <coughs> แกเนี่ยจำได้ว่าบ้านที่แกไปร่วมงานศพน่ะ เป็นบ้านใคร แล้วแกก็ไปร่วมงานศพ แต่แกก็เข้าบ้านหลังนั้นไม่ได้ เพราะว่าคนน่ะเยอะมาก มากมากๆ สมกับที่ว่าแกพูดครับ แกบอกว่าคนตายเต็มบ้านเลย คือเหมือนกับไปเบียดเฉียดกันเข้าไปในบ้านงานศพ แต่แกเป็นคนแก่เนาะ แกก็เลยไม่เข้าไปครับ ถ้าหากว่าแกเข้าไปครับ คงอัดกันบี้กันแน่น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครตาย แล้วทำไมคนถึงแน่นถึงเยอะขนาดนั้นในความฝัน แกไม่กล้าเข้าไปครับ แกกลัวตาย เพราะว่าถ้าหากว่าเข้าไปนะ มันเหมือนกับอัดอัดอัดกันเข้าไปเลย เหมือนกับ ตาแบบอัดแน่นๆครับเหมือนกับอัดฟางเขาเลย แกเห็นครับแกกลัวแกแก่แล้วแกไม่เข้าไปครับแกก็เลยอยู่หน้าบ้าน งานศพครับ แต่แกรู้นะครับว่างานศพนั้นเป็นบ้านใคร แค่ไม่รู้ว่าใครตายอยู่บ้านหลังนั้น นี่คือความฝันของลุงบุญมา ฝันสมิละกบหน้า ลุงฝันสมิละฝันว่า คนตายเต็มบ้านเลย บ้านหลังนั้นคือบ้านเลขที่693 693แต่ลุงบุญมาแกบอกว่า ถ้าหากว่าฝันเห็นคนตายนะ ลุงคิดว่ามันจะมีศูนย์บ่693อาจจะเป็น690บ่ หรือกบหน้าคิดว่าถ้าหากว่าซื้อขึ้นซื้อลงมันจะเป็น เลขตัวใด มันจะเป็น ซื้อรถหน้ารถหลังบ่อาจจะเป็น592หรือ594กบหน้าลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ผมก็เลยว่า บ่ต้องไปขึ้นลงหรอกครับ เอาแค่ตามที่ว่า ลุงบอกกับพ่อ ลุงบุญมาบอกว่า บ้านเลขที่หนึ่งคือ693แต่ถ้ามีคนตายครับอาจจะเป็น690ก็ได้ หรือใครจะไปซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะไปซื้อ692 694เป็นไปได้หมดนะถามว่าเลขสวยไหม สวยนะ694ก็สวยครับ694ก็สวย692ก็สวย นะครับเนาะซื้อขึ้นซื้อลง เพราะว่าส่วนใหญ่ครับเราก็บอกมาซื้อซื้อลงตลอดแต่นี่คือแกบอกว่าถ้ามีคนตายมันก็ต้องเป็นศูนย์แล้วกบหน้าเนาะแต่ไม่รู้ว่าใครตายเท่านั้นแหละ ก็เลยบอก693 690ผมอาจจะใส่เผื่อให้ก็ได้ครับเนาะ อาจจะเป็น692แล้ว694ก็ได้นั่นกบหน้าเลขขึ้นหลายหางแท้เนาะผมคิดว่า เลขอาจารย์อื่นครับเป็น10หาง เป็น10หางก็มีครับ แต่อันนี้เลขของฝันของแต่ละคนที่ผมนำมาเล่าเนี่ยเขาก็ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วแต่นะครับเนาะ ผมมั่นใจครับ 1,000,000% ไม่มีใครซื้อเลขหางเดียว แม่นบ่ครับแม่นครับบ่มีใครซื้อเลขหางเดียวแท้ แต่ว่าอาจจะมีก็ได้ครับ ซื้อเลขไประบบกลับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ดีกว่าครับเพราะว่า ลอตเตอรี่เนี่ยถึงมันมีโอกาสน้อยครับ แต่ถ้ามันถูกมาครับ มันมีโอกาสได้เยอะมากกว่า <laughs> นะครับลองพิจารณาเบิ่งนี่คือเป็นความฝันของลุงบุญมา มื้อนี้ครับ เล่ากับเราความฝันให้ผมฟังประมาณนี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เล่าบ่ได้บอกความฝันให้ผมฟังแกก็ดูคลิปหลายๆคนอยู่แกก็ เห็น พี่สาวของเฮียตีไปฟังของพี่สาวของเฮียตีที่ว่าเป็นฝัน2คืน3คืนเห็นพระ แล้ว ได้ขายของ คือลุงบุญมาครับแกก็เป็นคนมีกระตัง เติบหนึ่งเพราะว่า ลูกๆของลุงบุญมานี่คือประกอบอาชีพทำธุรกิจเหมือนกันใช่ไหมแกก็พอมีกระตังแกก็เลยอยากจะ ได้ของมงคลไปฝากลูก แกก็เลยอยากเช่าบูชากับผมไปจำนวน เติบหนึ่งครับ หมายถึงว่าแกก็เช่าไปได้ไปหลายหลายตุ่มใช่ไหมเพื่อที่จะไปให้ลูกให้หลาน เอาไว้เป็นของมงคล แกก็บอกว่าแกก็บ่ได้คิดที่เงินดอก เพราะว่า ของแนวอื่นซื้อไปให้ลูกให้หลาน หมดหลายกว่านี้แต่อันนี้คือเป็นของหลวงปู่แล้ววะ ถ้าหากว่าเป็นของผู้อื่น ลุงบุญมาพูดออกจากปากว่าถ้าหากว่าเป็นของผู้อื่น ลุงก็คิดว่าลุงบ่ฮู้ว่าลุงจะเอาบ่ได้ แต่อันนี้ ลุงเบิ่งกบนามา ตั้งแต่กบนาไปถวายไก่ ลุงก็เลยมั่นใจว่า สิ่งที่ว่ากบนาไปได้มาแล้วก็มาเก็บรักษา ลุงก็เลยตัดสินใจว่า ลุงอ่ะถ้าเอามาลุงก็คิดว่าลุงคิดบ่ผิด นั่นครับคือเป็นคำพูดของลุงบุญมา จริงครับ บางคนคือถ้าหากว่าเขาไม่รู้จักเราจริงๆเนี่ย เขาอาจจะมองเราในทางที่ไม่ดีก็ได้ ถ้าหากว่า คนบางคน เคยดูเรามา ตั้งแต่กี่ปีต่อกี่ปีจะรู้ว่าตัวตนที่จริงของเราอ่ะเป็นยังไง ผมบางทีผมก็บอกบ่ถูกเนาะ คนเราเนี่ย คนเหมือนกันครับแต่ไม่เหมือนกันผมก็เข้าใจครับ อันนี้ครับเราก็เลยอยากได้ข้อมูลครับไปให้ลูกให้หลาน ประกอบกิจการค้าหลายๆอย่างครับแกก็เลยได้เช่าไป ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลุงบุญมา หลายๆอย่างครับที่ว่าเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ได้เช่าบูชา ตุ้มมงคลไปด้วยสำหรับมื้อนี้ครับให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้ ทุกคนโชคดีครับผม